ไม่มันหมุนติ้วๆ สวัสดีค่ะกี <coughs> สวัสดี ทำไมโทรศัพท์ฉันหมุนติ้วๆงั้นนะ ขอบคุณค่ะสองเลิฟ ตาเอ๋ สวัสดีจ้าโอ เมื่อคืนหลับ หลับอยู่บ้านโอเมื่อคืนนี้ มันเที่ยงคืนกว่าแล้วเนาะ ฟังไปฟังมาก็หลับด้วย นี่ก็เป็นวิดีโอนะคะทุกคน เดินตลาดกำลังจะกลับ กำลังจะกลับแล้ว ได้ทุเรียนมากินบ่ ได้ทุเรียนมาฝากเอื้อยบ่ ร้อนๆ แม่นมื้อนี้แดดแรงแต่เช้าเลย เมื่อเช้าไปริมคลองก็ โอ้ แดดจ้าเลยอะ แต่ว่าแดด ถ้าแดดส่องนี่เราจะเห็นป่าชัดนะ เห็นไหมเนี่ย ถ่ายมื้อเช้านั่นน่ะ มาซื้อผ้าโอเค บ่หาซื้อเสื้อกล้ามแหน่ ร้อนร้อนน่ะ หาซื้อเสื้อกล้ามมาขายนำแหน่ ร้อนๆต้องใส่เสื้อกล้าม ตัวเบาแล้ว จริงดิ จะตัวเบา ตัวเบาหรือน้ำหนักเบา หรือว่ากระเป๋าเบา น่าจะเป็นกระเป๋านะ น่าจะเป็นกระเป๋าเบานะ มันมีอยู่แต่มีแต่ผ้าบ่ดีแม่นบ่ โอเค กระเป๋าเบา สวัสดีค่ะน้องอุ้ย สวัสดีน้องอุ้ย กระเป๋าก็จะเบาแล้ว ออกไปข้างนอกไปซื้อของมาขายเนาะ นั่นแหละ เราก็เอาต่อทุน สวัสดีค่ะพี่โอ จากน้องอุ้ยนะ สวัสดีค่ะพี่อากีค่ะ จากน้องอุ้ยนะคะ อุดดีอุดดี เมื่อคืนบ่หมานเลยเมื่อคืนนี่ เล่นจักเกมเนาะ สามเกมบ่ เล่นสามเกมบ่หมานเลยเมื่อคืนนี่ เมื่อวานกินอันนี้ด้วยแหละ กินบะหมี่เกี๊ยวด้วยแหละเมื่อวานนี่ มันเลยบ่มีสมาธิในการคิดเลข บ่มีสมาธิในการฟัง เวลาอั่นโอบอกว่า อันนี้เนี่ยลดตรงนี้นะเอ้ยเพิ่มอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ มันก็เลยบ่มีสมาธิ พุ่นน่ะโทษทั่วทีปทั่วแดนเด้อนั่นนี่ บ่หมานบ่หมานเมื่อคืนนี่ <coughs> อดเลยอ่ะ เมื่อคืนเข้าไปก็เล่นไปสี่เกมแล้วเนาะ ไปธุระนะคะติดธุระเมื่อคืนนี้ ยังไลฟ์ ยังไลฟ์ปกติไม่ได้นะทุกคนก็เลยไลฟ์ได้แต่แบบนี้ เมื่อวานกะว่าจะถูกหวยแล้วซื้อโทรศัพท์สักเครื่อง เฮ้ยบ่ถูก สวัสดีค่ะพี่ปู สวัสดีพี่ปู จิมมันเขียน ตัวเลข ตัวเลขออกจำไว้ พี่ก็ไอ้นี่ก็เขียนอยู่กับพิมพ์อยู่ห้าศูนย์ห้าสองกับพิมพ์อยู่เด้ แต่ว่ามันบ่ถูก ห้าศูนย์ห้าสองก็เล่น สวัสดีค่ะน้องเต้น สวัสดีค่ะพี่ปูเป็นไงบ้าง หมอ ว่าไงบ้าง สวัสดีค่ะพี่ปูนะคะ จากน้องอุดดี แต่ส่วนมากก็จะเป็นน้องอุ้ยนะคะน้องอุ้ย น้องอุ้ยจะเป็นคนพิมพ์ น้องอุ้ยเป็นขาเลาะ โอ้ย หาเงินซื้อโทรศัพท์คือกันเนาะ ยังรอวันพุธฟังผลโอเค เมื่อวานนี้หนูหนูร้องเพลงเมื่อวานเนี่ยพี่อำนวยแกก็เข้ามาหนูก็เลยบอกพี่อำนวยบอกว่า พี่ปูเขาเจ็บคอเขาไม่ค่อยสบายก็เลยไม่ไม่ได้ไลฟ์ เขาก็บอกว่าอ๋อเขาว่างั้นน่ะ <coughs> เอฟ ซี พี่ปูนะพี่อำนวย เอฟ ซี เอ้ยเขาเรียกอะไรนะ เอฟ ซี สายยัน เอฟ ซี สายยันสัญญา สวัสดีค่ะคุณโอนะคะ จากพี่ปู ขายได้ก็ซื้อกินเนาะมันมันบ่พอจะได้ซื้อโทรศัพท์เนาะ <coughs> ยายหนูน่ะเดี๋ยวพี่จะไอ้นินทายายหนูให้ฟังโอ้ แกบอกว่าให้เราซื้อหวยให้หน่อยสองห้าศูนย์ เออแกบอกว่าสองห้าศูนย์นะห้าสิบคูณห้าสิบอืม ทีนี้เอาแล้วยายเลขสองตัวเอาอะไรเอาแปดสองมาสั่น โอ้ยเงือด พอเลขสองตัวเอาแปดสองสองแปดว่าสั่น โอ้ย ไอ้หาศูนย์หาสองบ่เอาแหม่ โอ้ยพี่ละเงือดเล่า เสียดาย สองห้าศูนย์ถ้ากลับไปกลับมาก็ได้แล้วบนล่างอ่ะ พอจะเล่นเอาเล่นแปดสองซะงั้นน่ะโอ้ยเอ้ย ร้องชนกับเราเออร้องชนกับอากิเมื่อคืนเนี้ย ก็พอดีหลานหลานมาเรียกก็เลยลงไลฟ์ ก็ไปธุระต่อเลย ก็เลยไม่ได้เข้าไปหาใครเลยเมื่อคืนเนี่ยกลับมาก็บ้านโอบ กี่ทุ่มเนาะนี่ จะเที่ยงคืนแล้วมั้งเข้าไปบ้านเห็นบ้านโอน่ะ ซื้อบะหมี่ซื้อบะหมี่มากิน กลับก่อนเด้อโอเค ว่าจะซื้ออายุตัวเองไม่ไม่กล้าเออใช่พี่ปูห้าสิบสอง อุ๊ย ลืมไป <laughs> ไปเอ่ยอายุ โอ้เสียดายนะพี่ปูเนาะ งวดหน้าเอาใหม่ โทรศัพท์ก็ไลฟ์แบบนี้แล้วกันไม่ได้ไปนั่งริมคลองก็ไลฟ์แบบ คลิปวนอย่างนี้แล้วกันเนาะ ซื้อซื้อห้าสิบบาทห้าสิบบาทมันก็ถ้าถูกมันก็ได้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งอยู่เด้อ เออยังไม่ได้ตรวจลอตเตอรี่เลยอะซื้อลอตเตอรี่มาใบหนึ่ง ว่ามันแอบถูกรางวัลที่สองหรอบอ รางวัลอื่นไม่เอานะเอารางวัลที่สอง <coughs> ลืมลืมตรวจ ขอบคุณค่ะแปดล้านดวงใจค่ะ เมื่อเช้าก็ซื้อเกี๊ยวทอดมากิน เมื่อคืนนี้ก็กินบะหมี่เกี๊ยว ซื้อบะหมี่เกี๊ยวกินถุงหนึ่งเมื่อคืน เกือบเที่ยงคืนเนาะ นั่งกินบะหมี่ ปลาหมอคางดำปลาหมอคางดำอยู่ที่คลองบางมดนะคะทุกคน ก็รอให้มีโทรศัพท์ใหม่ก่อน จะได้ไปนั่งไลฟ์ริมคลอง ตอนเช้าๆเหมือนทุกวันเนาะ เมื่อเช้านี้ก็กดลองลองลองไลฟ์เหมือนกันนะเมื่อเช้าเนี่ย แต่ว่าเราไลฟ์ไอ้แตนมาต่อย เหมือนกัน จอดำจอมืด ไม่ได้เหมือนเดิม ถ้าปิดกล้องอะไรได้อยู่ ถ้าเปิดกล้องนี่ไลฟ์ไม่ได้ เอาไปให้ช่างเขาดู มันจะเกี่ยวไหม เกี่ยวกับโทรศัพท์ไหม หรือว่าจะเกี่ยวกับแอป แอป YouTube นี่แหละเราก็เลยไม่กล้าเอาไปให้ช่างเขาดู เราก็ กลัวมันเสียตังค์ กลัวมันเสียตังค์ จะว่าเป็นเป็นเพราะช่องเรามันไม่ใช่หรอก ลองเอาบ้านหลังอื่นไลฟ์แล้วมันก็เป็นเหมือนเดิม น่าจะเป็นเพราะ โทรศัพท์ น่าจะเป็นเพราะแอปโทรศัพท์ หรือว่าเป็นเพราะโทรศัพท์ พัง ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าเอาไปให้เขาดูก็เขาเขากลัวเขาจะคิดตังค์อะเนาะ ค่า ค่าแรง ซ่อมไม่ซ่อมเขาก็เปิดค่าแรงไว้แล้วอะ อะไรคะยายจีบเธอกินขนมจีนหรือยัง เห็นเมื่อวานนี้บอกว่าอยากกินขนมจีนใช่ไหม พี่ติ๊กออก เป๊ะเลยห้าศูนย์ อายุแกใช่ไหม แต่ว่ามันยังไม่ถึงนี่ แกเกิดวันที่เท่าไหร่สิบเจ็ดกันยา นี่เพิ่งสิงหา ออกล่วงหน้าใช่ไหม แต่พี่ติ๊กแกไม่ได้เล่นดิแกเล่นนู่น แกจะเล่น เอ่อ เลขเลขประจำของแกน่ะ อะไรนะแปดสี่หรืออะไรนั่นน่ะ ทำเสร็จแล้วก็จะกิน